ก็สวัสดีนะครับอีกหนึ่งครั้งนะครับอันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นตอนที่ 6 ของการทำซิกแพคในการซิทอัพแค่เพียง1ท่าเท่านั้นนะครับโดยผม ใช้ตัวผม เองพิสูจน์นะครับผมว่าเล่นท่าเดียวจะสามารถมีซิกแพคได้หรือเปล่าโดยที่ไม่ต้องคุมอาหารนะครับผมไม่ได้คุมอาหารอะไรเลยใดทั้งสิ้นผมกินมื้อเช้ากลางวันและก็มื้อเย็นคือเป็นพลังงานของเราโดยปกติแต่ถ้าอยาก ลดไขมันนะครับผมต้อง cardio ครับผม ในหัวใจโซน 2 วิ่งโดดเชือกว่ายน้ำปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานจะ save เข่าได้ดีนะครับผมปั่นจักรยาน ส่วนการแล้วก็ว่ายน้ำนี่จะค่อนข้างที่จะยากหน่อยและเหนื่อยถ้าคน ว่ายมันจะน่าเบื่อนะครับเพราะว่ามันจะเหนื่อยมากเพราะว่าไม่ได้หายใจ ทางจมูกเลยหายใจทางปากอย่างเดียว ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ผมก็จะซิทอัพให้ดูนะครับทำแค่วันละ100ครั้ง ไม่ได้ทำเยอะมากไปกว่านี้นะครับผมแล้วก็ทำเพียงท่านี้ท่าเดียวครับผม เดี๋ยวก็จะมาดูว่าผมจะมีซิกแพค ประมาณไหน ตอนนี้ก็เป็นวันที่ 6 นะครับที่ผมเล่นซิกแพคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอา ตัวผมให้ดู นี่คือวันที่ 6 ของการเล่นนะครับอย่างที่บอกนะครับผมค่อนข้างเป็นคนที่ตัวค่อนข้างที่จะแบบ ผอมนะครับเนี่ยครับ ส่วนไขมันก็ยังมีนะนี่ไม่ต้องห่วงเรื่องไขมันนะครับยังไงไขมันทุกคนต้องมีไขมัน ไม่ต้องไปห่วงเรื่องไขมันว่าจะกินอย่างนี้เราไม่ใช่เป็นทีมชาติเราไม่ได้เอาหุ่นเราไปประกวด ฉะนั้นไม่ต้องฟิก อันนี้ผมนะผมไม่ได้มาแบบมาบอกว่าเฮ้ยอย่าไปทำอย่างนี้ไม่ดีแต่ผมแค่คิดว่าอยากให้ทุกคนออกกำลังกายอย่างสนุกครับผมแล้วก็คือไม่กังวลมากในเรื่องการกินอาหารผมเคยไปวิ่งนะครับ ที่สวน แล้วก็มีหลายๆคนนะครับที่เป็นนักวิ่งหน้าใหม่ คือผมก็วิ่งมาสักระยะหนึ่งนะครับ ผมก็ได้ยินเขาคุยกันว่าเนี่ยวิ่งแล้วรู้สึกดีมากเลยอะไรประมาณนี้ครับเนี่ยตอนเนี้ยงดของทอดหมดเลยนะไม่ได้กินของทอดเลยเพราะว่าจะได้ไม่อ้วน สุดท้าย ผมไม่เคยเจอเขาอีกเลย ถ้าคนที่วิ่งอยู่น่าจะรู้นะครับว่าการไปวิ่งเนี่ย คุณไปวิ่งประจำเนี่ยคุณจะเห็นนักวิ่งหน้าเก่าๆหลายคนที่แบบวิ่งมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นคนวิ่งแม้หน้าใหม่ๆคือเราจะรู้เลยว่าคนเนี้ยเพิ่งมาวิ่งเรารู้จากท่าวิ่งเราดูจากลักษณะการแต่งตัวเราจะรู้เลยว่าคนเนี้ยเพิ่งมาวิ่งเราจะสามารถรู้ได้คนที่เป็นคนที่วิ่งนะครับก็จะสามารถรู้ได้ ก็ คือยังไงอ่ะคือไปคุมไปห่วงเรื่องอาหารสุดท้ายก็ไม่ได้ทั้งวิ่ง แล้วก็ไม่ได้ทั้งคุมอาหาร สู้เอามา วิ่งเลยดีกว่าทำไปเลยดีกว่าคุณอยากจะทำก็ทำเลยเรื่องอาหารนี้ไม่ต้องคุมคุณจะมันถ้าคุมอาหารมันจะเครียดเกินไปโอ้ยวันนี้ต้องกินอย่างนี้วันนี้เต็มที่ ไม่เกิน3อาทิตย์เลิก ผมเห็นมาหลายรายแล้วที่เลิก จริงๆแม้ว่าเป็นเพื่อนผมก็ตามหรือว่าจะเป็นคนที่รู้จักเพื่อนของเพื่อนเลิกหมด เรื่องคุมอาหารทุกคนเลิกหมดเพราะว่า มันเครียดมันค่อนข้างที่จะเครียดนะเพราะว่าเราต้องอยู่กับปัจจุบันแล้วเราก็ต้อง ใช้ชีวิตแบบเนี้ยไปตลอดไปเลยแบบจนวันตายเลยคุณจะมาคุมอาหารแบบกินคาร์โบไฮเดรตแค่นี้ แล้วกินไก่เท่านี้กินกรัมเท่านี้ คุณกินไปเลยแต่คุณแค่ลดปริมาณการกินของคุณอย่างคุณกินข้าว2จานคุณอาจจะกินสัก1จาน แต่กับข้าวก็ยังเหมือนเดิมอันนี้ก็คือคุณก็พออิ่มแล้ว ลดประมาณนี้แล้วก็กินเช้ากลางวันเย็นเลยไม่ต้องไปงดมื้อเย็นแต่คุณต้องออกกำลังกายนะ รับรองผมรับรองว่ายังไงก็ลดเพราะว่าพลังงานที่คุณได้รับมันข้าวที่คุณได้รับมันคือพลังงานที่คุณจะต้องใช้ ทำนู่นทำนี่ต้องใช้ชีวิตประจำวันต้องไปทำงานต้องเดินต้องนู่นต้องนี่ถ้าคุณไม่กินไปงดแป้งไปงดนู่นงดนี่งดมันงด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 ไปหมดเลยมันก็ ทำให้คุณเครียด แล้วไม่มีความสุขคุณกินนะปกติ หวานลดน้อยลง มันลดน้อยลงแต่กินได้คือไม่ต้องหูไม่กินหวานเลย อย่างคุณกินกาแฟมาสัก กาแฟกินยังไงดีอะกาแฟกินวันละ2แก้วอาจจะลดเหลือ1แก้ว หรืออาจจะลดปริมาณของกาแฟสักครึ่งแก้วอะไรประมาณนี้อันนี้ความคิดของผมนะเพราะผมลองมาด้วยตัวของผมเอง ถ้าผม ไม่กินข้าวอ่ะ มื้อเย็น กินแค่นิดเดียวอ่ะน้ำหนักผมจะลดเร็วมากเลยมื้อเย็นลองดูก็ได้ครับมื้อเย็นเนี่ยคืออย่างกินสัก1จานใช่ไหมคุณก็ลดอาจจะเหลือครึ่งจานอันเนี้ยก็เห็นผลได้เหมือนกันแต่อย่าไปแบบไม่กินเลยอะไรอย่างเงี้ยปล่อยให้หิวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีความสุข ก็ฝากประมาณแค่เท่านี้แล้วกันครับผมในตอนที่6นะครับผมยังไงฝากกดติดตามด้วย ขอบคุณมากครับผมแล้วเจอกันใหม่ตอนที่7ครับผมสวัสดีครับ